สวัสดีครับ ผมนกน้อย ลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม มื้อนี้ก็ตั้งใจว่าสิมาออกกำลังกายครับ เพิ่งเริ่มครับ เอามื้อละนิดๆหน่อยๆครับผม อ้าว ลุยกันเลย คือบรรยากาศฝนก็ตกครับ ไปไสบ่ได้ล่ะนอกจากสิไปไล่หนูเท่านั้นล่ะครับ พายุเข้าตกมาสามสี่มื้อแล้ว แต่ก็มีภารกิจต้องออกไปยามตงอยู่มื้อนี้ ใส่ตงไว้ โอ้ย สอง เออ แนวเล่นอันนี้ก็จะเป็นบาร์เบลครับ เฮ็ดขึ้นมาเองครับ นี่ เฮ็ดเพิ่งหัดเล่นหนักเติบอยู่ ได้ประมาณห้า สี่ห้าเที่ยครับ เพิ่งเริ่ม เป้าหมายก็สิว่าในภายในอาทิตย์นี้ให้ได้จักสิบเที่ยอยู่ครับ ยกขึ้นยกลงอยู่ เอาเพิ่นตีกลองอีหยัง
ฝนตกครับ
โอ้ฝนตกบ่ได้ติปะ การวิธีการออกกำลังกายหรือการเล่นแนวเล่นนี่ ที่ผมได้เรียนรู้มาคือสิเล่นอย่างละสองรอบครับผม แต่คันได้เกินกว่านี้ก็ถือว่าดีแหละ แล้วที่ผมเฮ็ดซ้ำกันอยู่นี่คือสลับกันไปกลับมา พักแล้วก็เล่นต่อ สองรอบครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วเล่นบาร์เบล ดัมเบลก็จบไปแล้ว บ่ไหวแล้วครับ เจ็บนำเนื้อนำตัวเจ็บไปหมดแล้ว นะครับ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จแล้ว จากนี้ไปก็สิไปเฮ็ดกับข้าวครับผม นึ่งปลา จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ